สวัสดี ฟังอุ้ยศรีพร่ำวอนสอนลูกหลาน เจ้ายังต้องอยู่อีกนานลูกหลานเอ๋ย <coughs> ทุกย่างก้าวทุกขณะอย่าละเลย ลูกหลานเอ๋ยภายภาคหน้าอย่าไว้ใจ ในสังคมจะสับสนและซับซ้อน สรรพสิ่งไม่อาจย้อนกลับมาใหม่ มีก็แต่ก้าวหน้าต่อต่อไป จะตัวใครก็ตัวใครไม่คอยกัน เรื่องน้ำใจไมตรีมีน้อยนิด คนส่วนใหญ่จะอ้างสิทธิ์อย่างแข่งขัน คุณธรรมความเมตตาอย่าหวังกัน อาจสูญสิ้นหมดพันให้ระวัง วันนี้ลูกสุขสบายเป็นฝ่ายรับ ลูกลองข่มตาหลับแล้วคิดช่าง วันพรุ่งนี้ถ้าหากลูกอยู่ลำพัง ลูกจะมีที่พึงหวังอยู่อย่างไร อยากบอกลูกถอยหลังแล้วช่างคิด นึกถึงภาพชีวิตในวันใหม่ วันพรุ่งนี้มะรืนนี้ต่อต่อไป ลูกจะอยู่ด้วยปัจจัยอะไรกัน มีสองอย่างเวลาและโอกาส คนฉลาดจะไม่ปล่อยให้แปรผัน เขาจะคิดและมองให้สำคัญ จะวางแผนเพื่อใช้มันด้วยปัญญา ครูเล็กลำปางวรกรออนไลน์ สมหวังดังใจคิด ชีวิตพบแต่สิ่งดีๆ บุญรักษา พระคุ้มครอง สังคมต่อไปนะครับก็เป็นสังคมที่ต้องใช้เวลาอย่างมีค่า เวลานั้น <coughs> ถ้าเราใช้ก็หมด เวลานั้นถ้าเราไม่ใช้ก็หมด ดังนั้นเวลาจึงเป็นสิ่งที่เราจะต้องคิดว่าเมื่อเรามีเวลามีชีวิตอยู่ ควรใช้ชีวิตให้คุ้มค่ากับเวลาที่เหลืออยู่จงมองแต่ในทางที่ดี เราก็จะรู้สึกดี ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์สำหรับคนรุ่นใหม่ นะครับ